ไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความบอกว่า เอ็ม โอ เอ ที่ห้ามรัฐบาลหาสสเพิ่มล้มอีกแล้ว ตัวหนังสือในกระดาษจะทำอะไรให้ M ได้นะครับ เอ็ม โอ เอ ข้อที่ว่าด้วยห้ามพรรคภูมิใจไทยเพิ่มสสเป็นหมันไปอีกข้อหนึ่ง ขณะนี้สส บ้านเล็กบ้านใหญ่ไหลเข้าภูมิใจไทยกันเป็นเทือกเลยฉีก เอ็ม โอ เอ กันต่อหน้าต่อตาแล้วจะว่าจังไดนะครับมันไปทำได้ยังไงข้อนี้คุณบุญยอด
อืมครับ อันไหนฮะ
ไอ้ เอ็ม โอ เอ ระหว่างพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยที่บอกว่าห้ามภูมิใจไทยเพิ่มจำนวนสสมากจนเกินไป
เอ่อก็ก็แล้วแต่ว่าเขาก็เขาก็ต้องคุยกันสองพรรคกันนะ
นึกออก มันจะไปห้ามเขาได้ยังไงอ่ะ
เอ่อแต่ว่าถ้าเป็นผมนะ
เออ
ภูมิใจไทยก็ก็ไม่มีเกินสองร้อยห้าสิบคนไง ก็ก็ได้ไหมอ่ะ
ก็เอาแค่สองร้อยห้าสิบพอไม่ต้องมากอ่ะเออเอาได้
อ่ะเออสองสี่เก้าไงก็ไม่ผิดก็ไม่ได้ผิด เอ็ม โอ เอ เนี่ย
มันไม่มีบอกไง
พรรคร่วมรัฐบาลมีสองสี่เก้าคนแล้วคุณว่าไง
เออนั่นดิ
คือคือคือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งสักหนึ่งคนอ่ะ
มันเป็น
มันอาจจะสองสี่สองก็ได้อะไรเงี้ยนะ
มันเป็นเงื่อนไขแบบเด็กเด็กมันคิดอ่ะนึกออกไหม
เออ ไม่รู้อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ควรจะมีอย่างที่ว่า ไม่ควรจะมีไม่ใช่ว่ามีไม่ได้ไม่ควรจะมีเพราะว่าไม่ควรจะไปถูกเขาหลอกอ่ะ
ไม่ควรจะมี ใช่นะครับ
นะ